ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะฮะ เอาเถียงกันแล้วใจเย็นมีกัน3คนเอง นะครับ มี prop ด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขี้เกลือเริ่มขึ้นนะฮะ ขี้เกลือเริ่มขึ้น ขอบคุณครับอะไรนะ กินแล้วเสียงดีลูกตาลเชื่อม ลูกเลยนะ ลูกจักเชื่อม กินแล้วก็อยู่ด้วยกันมันเป็นยังไงกินแล้วก็อยู่ด้วยกัน ขอบคุณครับแล้วเลยนะแม่ ฮะ น้ำพริกมะขาม อร่อยไหมเนี่ย โอ้สุดยอดเลยแม่ทำเองป่ะ บางกะดีนะ บางกะดีบางกะดี อันนี้เปลี่ยนกับพวงมาลัยได้ไหม เดี๋ยวก็หยิกให้หรอก เดี๋ยวให้มดกัดท่านี่ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ เนี่ยแม่ก็สวยสวย จับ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  จับจิก จับ ขอบคุณครับครับ